นี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ 3 รางวัลนำกันครับพี่น้องครับนี่คือรายการมาเมสู ESPORTS Tournament ที่ได้รับการสนับสนุนจากท่านดร.ชูพงศ์ คำจวง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ครับวันนี้ก็ต้องถือว่าการแข่งขันกีฬา e-sport นะครับของทางสมาคม e-sport สกลนครนะครับได้จัดขึ้นประสบความสำเร็จนะครับวันนี้กีฬา e-sport ได้รับความนิยมจากวัยรุ่นนะครับคนรุ่นใหม่สูงสุดซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราโดยเฉพาะผมดร.ชูพงศ์ คำจวงนั้นเล็งเห็นผู้ที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เรายินดีสนับสนุนแล้วก็จะบรรจุเข้าในแผนของกีฬาของอบจ.ต่อไปเพื่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตแล้วก็อยากเห็นนักกีฬา e-sport ของจังหวัดสกลนครเป็นแชมป์แห่งประเทศไทยและก็แชมป์แห่งภูมิภาคอาเซียนหรือแข่งขันในระดับโลกต่อไปครับเฮ้
อ๋อปลาบปลื้มมากครับดีใจมากๆเลยพูดคุยกับน้องๆได้เจอน้องๆแล้วก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในอบจ.นะครับโดยเฉพาะท่านนายกชูพงศ์นะครับสนับสนุนกีฬา e-sport ของเราในจังหวัดสกลนครแถมท่านยังให้กำลังใจพวกเราว่าจะสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่องจะมีงบประมาณดูแลเป็นประจำนะครับพวกผมก็มีกำลังใจในการทำงานพัฒนาวงการ e-sport ของสกลนครให้ไปตามที่ท่านตั้งนโยบายคือได้ตัวแทนเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วถ้าเก่งกว่านั้นก็ไปเป็นระดับแชมป์ระดับอาเซียนต่อนะครับก็ขอเวลาทำงานนะครับถ้าผู้ใหญ่สนับสนุนพวกเรา e-sport สนับลุยไหมครับ ลุย
ตอนนี้จักผู้ใดเป็นแชมป์บ่แชมป์เนี่ยผู้ใดได้ที่หนึ่งยกเบอร์นี่ทีมที่หนึ่งที่สองเด้นี่ทีมที่สองมาผู้เดียวที่สามที่สามมาเอ้าขอถามที่หนึ่งชื่อหยังบ้างล่ะ
อ๋อชื่อนายธนกิจอุ่นสากลชื่อเล่นว่าแก๊สครับผมเป็นหัวหน้าทีมบานาน่าทีมครับผม
บานาน่าทีม
ครับ
รู้สึกจังใดแน่แข่งขันผ่านพ้นไป
รู้สึกสนุกนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่ชนะที่หนึ่งครับผม
อยากกล่าวถึงท่านนายกชูพงศ์เป็นแบบใดเนี่ยความรู้สึกในมุมมองของคนรุ่นใหม่
ครับก็อยากขอบคุณมากๆครับที่จัด กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเปิดโอกาสให้คนสกลนครได้แสดงศักยภาพของตัวเองด้วยครับผม
ถ้ามีนัดหน้าแข่งต่อป่ะนี่
มาแน่นอนครับผม
แน่นอน
มาแน่นอนครับ
คักบ่
มารักษาแชมป์ครับ
เยี่ยม ต้องหาทีมร่วมแชมป์ซะแล้วเนาะเอามาฟังที่สองแน่บักล่าใส่ละที่สองซื้อว่าหยัง
ชื่อนายอนาวินศรีวรกุลครับ
รวมทีมกันโดนอยู่บ่ทีมหยังชื่อทีม
ชื่อ SKD Academy ครับ รวมทีมกันได้ประมาณ
บ่
2 เดือนครับ
2 เดือนเป็นหยังคืออยากรวมทีมมาแข่ง
ครับ เพราะว่าอยากมาล้มกล้วยหอมครับ
ล้มยังบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวนัดหน้าจัดการใหม่
ต้องล้างแค้นครับ
เยี่ยมเลยล้างแค้น
กล้วยหอมโดนผมจริง
<laughs> โอเค แต่ว่าพอหลังแข่งเสร็จเราก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันแบบนี้
ครับ
รู้จักกัน
รู้จักกันครับ
น่าเห็นว่านี่คือมิตรภาพของกีฬาบ่ว่าสิเป็นกีฬาชนิดใดมันก็คือมิตรภาพ เป็นจังไดรู้สึกจังไดรายการนี้กับทางอบจเฮาท่าน
ก็ รู้สึกขอบคุณท่านนายกอบจมากเลยครับเพราะว่าเพิ่งจะมีรายการที่แบบเป็นคนสกล กันเองครั้งแรกเลยครับก็รู้สึก ภูมิใจครับที่ได้แข่งรายการนี้ครับ
มาฟังที่สามแน่ชื่อหยังลูกล่ะ
ครับชื่ออาชิตะศิวรกุลครับชื่อเล่นชื่ออาแซนครับ
แซนเรียนราชภัฏมันบ่นี่
ใช่ครับ
บ่อันนี้เด้
ชื่อภัคพงษ์ คณานันท์
ครับ
เป็นหยังเฮาคือได้ที่สามเฮาคือบ่ได้ที่สองคือเขา
ก็เพิ่งฟอร์มทีมได้แค่อาทิตย์เดียวครับแล้วก็แข่งเลยครับ
หุย อาทิตย์เดียวได้ที่สามนะ
ครับ
ไว้ ถ้าได้2-3 เดือนคือเขาสิบ่ได้ที่หนึ่งซะบ่
ก็น่าจะได้ครับ
นี่สิล้มเขาบ่นี่ซุ่มนี่ซุ่มยืนโพโบพีวีอยู่นี่ล้มเขาบ่ที่หนึ่งที่สองนี่
ล้มเลยครับ
นัดหน้าเขาต้องจัดเลย
ครับถ้า line up ดีกว่านี้ก็ผมมั่นใจว่าได้
นี่เห็นว่าโอ้ยจะแม่นคักเนี่ยอีสปอร์ตสกลนครครับเคี่ยวกันแต่เฉพาะในเกมแข่งขันแม่นบ่ข้างนอกไปลาตีกันบ่
ครับผม ไม่ครับรู้จักกันอยู่แล้วครับรู้จักกันอยู่แล้ว
บ่ตีกันตัว เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันอยู่
ครับผม
รู้จักกัน
ครับ
รู้สึกจังใดเนี่ยกับรายการนี้
ก็รู้สึกดีครับที่ได้ใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ครับไม่ใช่แค่เล่นเกมเฉยๆแต่ว่ามันทำให้เกิดประโยชน์ได้จริงๆครับ
เกิดประโยชน์ได้จริงๆเนาะประโยชน์ด้านไหนเอาอยากรู้จัก
ครับผม ก็ได้มิตรภาพครับได้ความเป็นเพื่อนได้ ความเป็นน้ำใจนักกีฬาครับ
ครับ
ครับผม
โอ้ยนี่แหละครับนี่คือข้อสรุปในเรื่องของการแข่งขันรายการมาเมสู ESPORTS Tournament ที่ได้รับแรงสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยกับท่านนายกชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกิจกรรมดีๆต่อเนื่องตลอดไปของสมาคมกีฬา ESPORTS แน่นอนเลยบอกครับท่านนายกครับ
ครับท่านนายกอบจเขาเต็มที่กับสมาคมเราเราก็เต็มที่ครับเราจะผลักดันเด็กสกลนครเรา
ครับ
ให้มีทักษะด้านกีฬา ESPORTS ไปทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแชมป์ระดับประเทศและระดับอาเซียนต่อไปครับ
พอกันทัวร์นาเมนต์หน้ากับสมาคมกีฬา ESPORTS จังหวัดสกลนครเฮ้